สวัสดีครับ เช้านี้เราอยู่กันที่ เล้าไก่หลังบ้านของผมเองนะครับ นี่ครับ เช้านี้บรรยากาศดีมากครับผม หลังจากที่ ฝนตกเมื่อคืนนะครับ ก็ไม่ตกมากเท่าไหร่ครับผม เช้านี้ผมจะพามาดูนี่เลยครับ ลูกไก่ไข่ไทยบาร์นะครับผม เป็นลูกไก่ไข่สายพันธุ์แท้ของกรมปศุสัตว์เรานะครับผม ก็ เป็นไก่ไข่สีขาวนะครับ แล้วก็ มีสร้อยสีดำที่คอนะครับ โอเค ชุดนี้จะเป็นลูกไก่นะครับผมอายุได้ ประมาณสิบวันนะครับผม ผมทำวัคซีนให้แล้วนะครับหนึ่งรอบนะครับผม ก็เตรียมส่งให้ลูกค้า จังหวัด ระยองนะครับผม ชุดนี้มีอยู่สามสิบตัวนะครับ นี่ครับ ลูกไก่ไข่ไทยบาร์นะครับผม เป็นไก่ไข่ของ กรมปศุสัตว์ไทยเรานะครับ พวกนี้จะเป็นสายในประเทศนะครับ จะคุ้นเคยกับสภาพอากาศที่ร้อนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแปลง ได้ง่ายของประเทศไทยเรานะครับผม อัตราการให้ไข่ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยแปดสิบ ฟอง ต่อหนึ่งปีนะครับผม สามารถเอาไปทำสายผสมและไฮบริดระหว่าง โรดไอแลนด์เรดได้นะครับ ก็คือโรดแดงนะครับ โดยจะใช้พ่อโรดแดงแม่ไทยบาร์นะครับผม ก็ ผสมกันออกมานะครับ ลูกเขาก็จะเป็นไฮบริดนะครับผม นี่ครับ สามารถแยกเพศได้ตั้งแต่เกิดนะครับ น้องแข็งแรงมากครับผม เตรียมส่งเย็นนี้ให้ลูกค้าครับผม หากชอบนะครับ ก็ โทรติดต่อสอบถามได้นะครับ ที่ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า หก หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า นะครับ หรือไม่ก็ ทักแชทมาทาง Facebook หรือว่า Facebook Fanpage ได้นะครับผม นี่ครับ หากชอบคลิปแนวนี้นะครับผมการทำเกษตรแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมครับผมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามแล้วก็ กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ นี่ครับผม ขายราคาถูกๆครับ ตัวละหกสิบบาทครับ ขอบคุณมากครับผม เกยงฟาร์มจังหวัดแพร่ครับ